โจ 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 โจโฉโจสตาร์
สวัสดีครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ อันนี้พี่โมไม่ค่อยมาบ่อยนะครับ รีวิวเหยียบล้านนั่นเองนะครับผมเอาละครับ ก็วันนี้นะฮะ เออ มึงทำไปนะ เดี๋ยวกูจะพูดตลอดรายการมึงเอียงไว้อย่างนั้นนะ โอเคนะครับ ก็แน่นอนครับวันนี้จะมาแปลกหน่อยนะครับ เพราะเราจะมารีวิวกล่องกล่องนี้
อ่า ครับ
กล่องกล่องนี้คืออะไรครับ
จากวัสดุเนี่ยน่าจะเป็นกระดาษกับพลาสติกแหละ
โอเค
เท่าที่เคาะดูนะ
<laughs> เอาเป็นการรีวิวกล่องกระดาษและพลาสติกนั่นเองนะครับอ่ะ
ทุย ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะครับแน่นอนอันนี้นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่า
ครับ
Collector Edition
อ่า
สำหรับนักสะสมเลยนะครับกับ Steel Ball Run หรือว่าโจโจ้ภาค เจ็ด
อ่า
ยี่สิบสี่ เล่มครบชุดครับ
ครับผมโอเคนะครับซึ่งก็คือหนังสือการ์ตูนแหละแต่เขาเอามาใส่ในหีบเพื่อให้ดูแล้วมันเข้ากับบรรยากาศใช่ไหม
ใช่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 ยก
อ่า
ยกหีบหนี
ไอ้โง่อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะตัวกล่องมันจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันคือหนังสือการ์ตูนนะครับทั้งอ่ายี่สิบสี่เล่มนะครับแล้วก็มีบริษัทที่ผลิตโลโก้ใช่ไหมอ่าส่วนตรงอ่าเขาเรียกอะไรดีหมุด
ครับ อ่า ใช่ เออเรียกงั้นก็ได้มั้ง
เออ เออหรือเข็มกลัดเนี่ยนะครับก็จะมีรูปหน้าตัวละครอยู่รอบๆนะครับผมโอเคนะฮะ
ใช่ จะบอกว่าไอ้ไอ้พวกหน้าตัวละครตรงเนี้ยครับ
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะเหมือนหน้าปกเล่มจบ
อ่าหน้าปกเล่มจบ
อ่าเป็นเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคเล่มจบถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า โอเค
เออจะบอกว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แกะดูเหมือนกัน
ได้เลยครับผมโอเคอ่ะมา
ครับผม
เปิดเลยนะฮะ
ครับ
ปึ๊บ
นี่
นี่
ยี่สิบสี่เล่มครบชุดนะฮะก็
เอาจริงๆมันก็เป็นเป็นกระดาษแต่เหมือนมันเป็นหนังหนังชอบกลเออเป็นหนังหุ้มอยู่นะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
หนังเออ ใช่ แล้วตรงนี้เป็นกำมะหยี่
ใช่แล้วนะครับอ่ะเขาแถมอะไรให้
ครับ มันเป็นแผ่นพลาสติก
อ่าเป็นแผ่นพลาสติกเลยใช่ไหม
ใช่แผ่นพลาสติกครับ
อ่าแผ่นพลาสติกการ์ดอ่าเหมือนโปสขนาดเท่าโปสการ์ดครับผม
อ่า ใช่ครับ
โอเค
ก็จะมีตัวละครในภาค เจ็ด นี้นะครับหรือว่า Steel Ball Run เนี่ยก็ไจโร่เซเปลลี่นะครับผมประธานนาธิบดีแล้วก็พวกอ่า ไอ้ไอ้พระเอกภาคนี้มันชื่ออะไรวะโจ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 โฉโจสตาร์
โจโฉโจสตาร์
โจอืม ใช่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวก่อน
เอาไว้ว่าก็ตัวละครแหละนะครับผมเป็นอ่าแผ่นพลาสติกสวยๆเป็นของแถมเซตอันนี้นะครับผมต้องบอกว่ามันคือพิมพ์ใหม่องค์ประกอบหน้าปกเนี่ยแทบจะเหมือนเดิมเลยยกเว้นขวาบนผมจำได้เลยว่าขวาบนปกติมันจะเขียนว่าบูมคอมิก
โอเค ครับผม อ่าคราวนี้ถูกเปลี่ยนเป็น
ใช่ Net Comics
อ่าโอเคครับ
เออนะครับก็เขาคงไม่ใช้ชื่อบูมแล้วเพราะว่านิตยสารบูมก็ปิดตัวลงไปแล้ว
ครับผม
เออนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็น Net Comics แทนนะครับส่วนอันอื่นเท่าที่ดูน่าจะเหมือนเดิมนะอันนี้ต้องบอกว่าถ้าหากใครที่อ่านโจโจ้มาหกภาคจะรู้ครับเซียนว่า
ว่า
ไอ้เล่มหนึ่งของ Steel Ball Run น่ะ ถ้าดูดีๆที่ปกเขาจะเขียนว่าแปดสิบเอ็ดไว้ด้วย
อ่า หมายความว่า
ก็คือเป็นเล่มแปดสิบเอ็ดต่อจากภาคหกเลยภาคหกมันจะจบแปดสิบเล่มพอดี
อ๋อ
ใช่อันนี้
โอเค
คือเวลาเขา run run ตัวเลขภาคเจ็ดนะครับเขาจะ run ไอ้ตัวเลขหนึ่งอะมันจะเด่นหน่อยแต่มันจะมีตัวเลขแปดสิบเอ็ดเล็กๆอยู่ด้วยส่วนเล่มสุดท้ายนี่มันก็จะเขียนไว้วงเล็บว่าหนึ่งร้อยสี่
อ่าก็เป็นซีรีส์ยาวนะครับผมซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ก็ไปถึงภาคที่แปดอันนี้ถ้านับกันตามเลขอันนี้คือภาคที่เจ็ด
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับผมโอเคนะฮะเป็นไงบ้างครับของ
อืม ต้องบอกว่ากับราคา สามพัน แล้วก็หนังสือครบชุดมีกล่องใส่ให้อย่างนี้เอาเอาจริงก็ต้องบอกว่าในบรรดาคนที่เก็บหนังสือการ์ตูนเนี่ยจะพิมพ์ใหม่พิมพ์เก่าไม่รู้นะ
อืม อ่า
เอาแค่ครบชุดก่อน
สุ่มสุ่มสุ่มมาเล่มหนึ่งมาแกะดูข้างในก่อน
หายาก เล่มหนึ่งเลย
ว่าเอออ่ะลองดู
เพราะว่าผมจะอ่านภาคนี้เขาจะว่าด้วยเรื่องของการแข่งม้าข้ามทวีปเปิดมาเป็นอย่างนั้นตอนแรกๆนี่ต้องบอกว่าแฟนโจโจ้หลายๆคนอาจจะคนที่คิดถึงสแตนอ่ะยังยังไม่เจอเท่าไหร่ต้องผ่านไปพักหนึ่งถึงจะเริ่มเจอสแตน
ก็ต้องก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับถ้าใครติดตามซีรีส์นี้ก็จะรู้ว่าตอนแรกอาจารย์แกจะค่อนข้างอยากจะเปลี่ยน
กระดาษโอเคอยู่โอ้โหด้านหลังมีโฆษณาเดธโน้ตด้วย
อ่าอ่าก็นิดนึง
การต่งการตัดรูปเล่มก็ต้องบอกว่าคมอยู่
อืมคุณภาพดีเลยครับ
เป็นมาตรฐานของทางเน็ตเขา
ใช่ครับโอ้ภาพคมมากครับแล้วก็สวยมากๆด้วยโอเค
ใช่ อันนี้อันนี้ถ้าดูดีๆนะครับมันอาจจะดูไม่ชัดผมไม่กล้าแหกเยอะคือมันมันเป็นรูปเดียวกันนะ
ครับ อ่าอ่ามันเป็นรูปเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับ
หน้าหลังอ่ะเออนะครับกระดาษออกจากกินลีดนิดๆด้วยบอกว่าผมไม่แน่ใจว่าแสงเรามันทำให้ผมตาผมเพี้ยหรือเปล่าแต่น่าจะออกแนวกินลีดนะ
เรียกว่าถนอมสายตา
นิดนึงครับ
ตัวหีบเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาค่อนข้างจะใส่ใจพอสมควรนะครับโดยเฉพาะช่วงสัญลักษณ์ด้านหน้าอ่าสัญลักษณ์ตรงด้านนี้นะครับนี่มันจะเป็นนูนออกมาเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมีตรงนี้นี่เป็นสีทองนะครับพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
อืม ครับ อ่า ก็เป็นโลโก้กับฟอนต์เดียวกันกับบนปกหนังสือ
โอเค
เขียนว่า Steel Ball Run แล้วก็โจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ part เจ็ดส่วนตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็เขียน Steel Ball Run
ครับ
ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย
โอเค
อ่า
นะครับ
ส่วนที่ต้องพูดถึงหน่อยนี่ตรงนี้
อ่า
เป็นตรา ทองแดงปะ
เออ
สีมันทองแดงแหละแต่วัสดุจริงๆผมไม่รู้อะไร
เออ
จากเสียงนะครับผมก็
น่าจะเหล็กแล้วก็อันนี้ในนี้ระบุไว้แล้วครับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับยี่สิบเก้าตุลาคมสองห้าสี่เจ็ด
อ่า
อ่าส่วนอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ครั้งที่สี่อันนี้คือยี่สิบมีนาคมสองห้าหกสาม
โอ้โห
ครับผม
ครั้งที่หนึ่งสองห้าสี่เจ็ด
ใช่ครับอันนี้ครั้งที่สี่เรียกว่าถ้าใครสนใจนะตอนนี้ยังไงรีบไปหากันแล้วกันครับน่าสะสมอย่างน้อยก็เก็บไว้ในเซ็ตกล่องเนี้ย
เออ ใช่ ต้องบอกว่าไอ้ตัวพิมพ์เก่าอ่ะมันอาจจะหายากแล้วสภาพมันต้องบอกกันตรงๆว่าอ่ะแน่นอนตามกาลเวลาของหนังสือการ์ตูนคุณไปหาซื้อมาตอนนี้มันก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นมือสองแล้วก็ด้วยความที่ช่วงนี้โจโจ้มันกลับมาเพราะกระแสอนิเมะมันออกถึงภาคห้าและภาคหกยังไม่มาก็ราคามันก็เลยอาจจะแบบว่าดีดๆนิดนึง
อืม
แล้วก็จะหายากด้วยเพราะว่าคนแย่งกันเก็บ
ครับผม
เออนะครับแต่อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางเน็ตเขาพิมพ์ออกมาใหม่
อืม
แล้วก็มีกล่องให้คุณเก็บสะสมเอาจริงๆนะอยากให้มีอีบุ๊กด้วย
อ่ะพี่โมฮะเมื่อรีวิวเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วก็ถึงเวลาให้คะแนน
อืม กับราคาอันนี้พิมพ์ใหม่เก้าสิบห้าบาท
ครับ
เก้าสิบห้าคูณยี่สิบสี่ได้
เอาเครื่องคิดเลขมาดิ เออ
เก้าสิบห้าคูณยี่สิบสี่ สองพันสองร้อยแปดสิบบาท
อ่าแล้วก็มีการ์ดที่แถมให้นะครับเป็นการ์ดพลาสติกนี้นะครับแล้วก็มีกล่อง
อ่า ครับ ครับ
อ่าเป็นเซตนะครับรวมกันออกมา
ราคาเต็มที่เขาขายคือสามศูนย์เจ็ดศูนย์ราคากล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ่าประประเด็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือถ้าหาได้นี่ก็อยากให้จัดดูแล้วกันนะครับอ่ะพี่โม
เออ ขอให้คะแนน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน
อา
จุดเจ็ด่เจ็ด
ตามนั้นฮะก็คือให้มา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ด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 โอเค
ใช่เพราะว่าให้เป็นเลขเลขเจ็ดแต่เอาจริงๆคืออย่างที่บอกว่าตัวกล่องนี่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ากล่องเปล่าๆอ่ะเจ็ดร้อยกับแปดร้อยอ่ะ
อ่า เออ อ่า
ราคาแอบแอบจุกนิดนึงผมเลยขอหักแต่ถามว่าสวยไหมสวย
ครับผม
สวยจริงก็แต่เอาจริงๆผมอาจจะให้คะแนนอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าให้ผมเลือกไปนั่งเก็บทีละเล่มกับซื้อเป็นบล็อกผมซื้อเป็นบล็อกนะ
โอเคนะครับประมาณนี้ส่วนของผมผมต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยถ้าโดยส่วนตัวนะผมว่าเอาไว้สะสม
เออ ครับ อืม
จะไม่ได้แบบอากะเอาว่าเอาจะมาอ่านจริงจังอ่ะผมว่าอันเนี้ยเป็นเซตสะสมคือเก็บไว้ในนี้แหละแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยอ่านเลยผมว่าอ่านสักรอบนึงแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเก็บเข้ากุอันนี้ไว้นะครับก็ใส่กล่องไว้หรือกล่องจะไปก่อนวันนี้เดี๋ยวก่อนเอาว่าเก็บดีๆกันละกันนะครับเพราะว่าตัวกล่องเองเนี่ยมันสวยแล้วก็มันจะดูทำให้มันดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับส่วนตัวงานของหนังสือการ์ตูนเนี่ยกับราคาที่ได้มาเนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เห็นชัดๆเนี่ยมันคมมากนะครับแล้วก็เนื้อกระดาษก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมรูปเล่มนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดยี่สิบสี่เล่มนะครับครบเซตก็ไม่ต้องไปหากันนะฮะส่วนตัวนะครับผมขอให้ไปที่
ครับ อืม <laughs> ใช่
เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน ละกันนะครับโอเค
ต้องต้องบอกว่าภาคเจ็ดเนี่ยเป็นภาคที่คุณไม่เคยอ่านหนึ่งถึงหกมาก่อน
เออ
ก็มาเริ่มอ่านได้เลย
ใช่ครับเพราะจักรวาลไม่ได้อันเดียวกันนะครับแต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือในตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกคนอาจจะต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนนะครับค่อยๆดูไปก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาจะตบเข้าสูตรเดิม
ใช่ครับ อืม
<laughs> สูตรของ Stand นั่นเองนะครับเรื่องของพลังแล้ว
อ่า
เมื่อคุณรู้จัก Stand ตัวนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะค่อยกลับไปย้อนหาอันเก่าๆอ่านก็ได้นะครับแต่ตอนนี้แต่ตอนที่ย้อนเนี่ยแนะนำว่ามันจะย้อนยาวมากนะครับเพราะคุณต้องไปย้อนถึงภาคสามเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดจะให้รู้ตำนานจริงๆก็คือไปอ่านตั้งแต่ภาคแรกนะครับสุดท้ายก็คืออ่านตั้งแต่เริ่มใหม่นะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทาง
ใช่ ใช่ ครับ เออ
Netcomic ด้วยนะครับผมที่เอามาให้เราได้รีวิวกันนะครับขออภัยที่ช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้นอกจากอันนี้แล้วเนี่ยก็มีออกมาอีกมากมายเลยหลายๆเซตนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ถ้ายังไงก็ลองติดตามกันดูแล้วกันสำหรับคอที่สะสมการ์ตูนนะครับโอเคนะครับก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับรีวิวเหยียบล้านนะครับทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะครับมี
อืม
playlist ให้ดูรีวิวของเก่าๆด้วยเผื่อจะได้ใช้ในการตัดสินใจในการซื้อนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ
จะบอกว่าภาค เจ็ด เป็นอีกภาคที่คุณไม่ควรพลาดจริงๆ
เพราะว่า
สนุกมาก
อ่า